อย่าไห้ครับครู โอ้ยกำลังจะซึ้ง เอาแล้วไห้อีหลีตัวนี้
แม่ อย่าลอง
บ่ได้ยินเสียงเลยครับ
เครียดแล้วก็ คิดหลายแล้วก็บ่เคยเฮ็ดโชว์แล้วที่แบบ ปรึกษาพวกหมู่พวกรุ่นพี่ที่อยู่ตามมหาลัยต่างๆ มัน ที่ว่าปีนี้พี่คิดโชว์ยากแล้ว ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ถ่ายทอดมาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็
เบียร์อย่าลอง
มันตื้นตันอ่ะพี่เห็นทุกคนตั้งใจแล้วก็ทุ่มเท และทำออกมาได้เกิน ความคาดหมายความตั้งใจที่พี่คิดไว้ ขอบคุณทุกคนที่สู้ด้วยกันพี่หวังว่าโชว์นี้จะเป็นโชว์ที่ประทับใจคนดูแล้วก็ เฮ็ดให้ทุกคนมีชื่อเสียงและกับประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ อันนี้เป็นครั้งแรก ที่อยู่หมอลำใจเกินร้อย ที่พี่เห็นโชว์ เราพี่ไห้มัน ตื้นตันแล้วก็เข้าใจทุกคนว่า เมื่อยเพราะพี่ก็เคย ผ่านจุดนี้มา ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจนะคะ ขอบคุณจริงๆ
หนึ่ง
พรุ่งนี้ ครูเบลนัด บ่าย 2:30
เย้ <laughs> ปิดเครื่องใส่
อู้เปิดเสียงพัดลม
เดี๋ยวตอนเย็นพี่เลี้ยงน้ำ
ขอบคุณครับ
เป็นการตอบแทนทุกคน
อุ๊ย
อเมซอนนะจ๊ะ
ขอผมขอแม่น้ำไนล์ก็ได้ครับ
เอางี้เดี๋ยวตัวประกอบพี่จะใส่ชุดให้ ไม่ต้องมาออกฉาก โอเคงั้นแยกย้ายเดี๋ยวส่วนตัวประกอบ ไม่ต้องมาซ้อมเดี๋ยวพี่จะขอให้เพราะเรา สว่างใช่ไหมลูก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พักผ่อนยาวๆเจอกับครูเบลที่เวลา
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งครับ
บ่ายสองครึ่ง ทีนี้ในส่วนของ ที่พี่บอก หลังจากยานลิบหนีที่มันเป็นโชว์เปิดโต หัวหน้า